สวัสดีครับวันนี้คอปเตอร์จะมาทำวันนี้มาม่าสั่งอะไร
มีกี่กล่องครับวันนี้
วันนี้มีกล่องหนึ่งกล่องวันนี้มีถุงสองสองถุง
อ๋อโอเคครับผม
นี่
อันนี้อะไร
เอ่อหมาป่า
หมาป่ามาจากไหนเนี่ย
มาจากตุ๊กตาแต่ถ้า สีขาวให้อยู่กับหมา ถ้าเป็นสีอื่นให้อยู่บ้านนี้ทุกคน
อ๋อ ครับป๊าป๊าไม่หันกล้องไปหรอกมันรก
อ้าวเหรอ
<laughs> โอเคนะ
โอเค
เปิดกล่องไหนก่อนครับ
เปิดกล่องนี้ก่อน
โอเคอ่ะเปิด
อยากดูนกแก้วเออ
ทำไมนะคิดว่าเป็นอะไรนะ
คิดว่าเป็นนกแก้ว
คอปเตอร์สั่งนกแก้วมาเหรอ
ใช่
อยากได้เหรอครับ
เพราะว่ามันเป็นสี แล้วมันหนักเลยนะ
อ๋อก็เลยคิดว่าเป็น
นกแก้ว
อ่ะมาดูกัน
โอเคมีดบอกออ Thank you
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่า
Stop Go Stop
โอเค มันคืออะไร
ไม่ใช่นกแก้
ปึ๊บ ไม่ใช่นกแก้วเหรอ
ว
คืออะไรครับ
ของเล่นอะไรสักอย่างอ่ะ
เป็นของเล่นเหรอ
เออเป็นของเล่นอะไรสักอย่างอ่ะแต่หม่าม้าซื้อให้อะไร
เออ อ่ะเปิดก่อน
ช่วยตัดตรงนี้หน่อยสิครับ
ไหนให้ตัดตรงไหน
ให้ตัดตรงนี้ครับ Please
please
Thank you หันโซะโซะโซะ
โอเค
เยโรซิโดเยยาซิโดซิโดเยเยเยโรซิโดเยยาเยซิโซ
อ่าได้มาหนึ่งอันแล้ว
ตอนนี้ครับจะ
มีสองอัน อะไรเนี่ย
เรียน
ของเล่นหรือเปล่า
ของเรียนนี่แหละ
ตอนนี้คอปเตอร์เรียนอะไร
ตอนตอนนี้เขาก็เรียนเรียนเพลงเยี่ยมสามแล้ว
อ๋อเปียโนเหรอ
ใช่แล้วสา แล้ว ที่เรียนของอปอก็ จะขึ้นอนุบาลสามแล้ว
แล้วป๊าป๊าก็งงนะอยู่ดีๆคอปเตอร์ก็มาพูดเรื่อง <laughs> เรียนเปียโนโอเคมา
เอาอันไหนดีนะ
เอาไหนก่อนดีครับ
ขอเอาอันนี้ก่อนเพราะว่าเขาว่าไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร
อันนี้เหรอ ป๊าป๊าว่าอันเนี้ยไม่ใช่ของเล่นหรอก
เดี๋ยว
ใช่ป๊าป๊าว่าป๊าป๊าเห็นมีดจับกล่องให้หน่อย
เห็นมีดเหรอ
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
ไม่ใช่มีดหรอกนะ
เฮ้ยใจเย็นป๊าป๊าว่าป๊าป๊าเห็นมีดนะระวังหน่อย อ่า นี่ มันเป็นเครื่องสับกระเทียม
สับกระเทียม
เอาไว้ให้คอปเตอร์ทำอาหารได้กดนี่ไงเห็นไหมมันมีมีดอยู่ข้างในเห็นเปล่า แล้วมันทำไงล่ะชาร์จแบตหรือว่าใส่ถ่านแล้วทีเนี้ย
ไม่ต้องทำอะไร
ชาร์จแบตชาร์จแบตนี่มีมีรูชาร์จ
อ๋อ
หมามาก็ชอบซื้ออะไรมาให้คอปเตอร์ทำอาหารเนอะอันนี้ดู นี่น่าจะดีน่าจะดี ดีไหม
ดี
ต่อไปไม่ต้องสับกระเทียมแล้ว <laughs>
เพิ่งถามนะเนี่ย
เปลืองถ่านนะสิ
เหรอ
โอเคได้ที่สับกระเทียมเอออันนี้น่าจะดีเขาเรียกเครื่องเครื่องบดสับอาหารขนาดเล็ก อันที่สองอันนี้ของเล่นฮึมฮึมเล่นยังไงล่ะทีเนี้ย ไหน กล่องก็ไม่ได้บอกอะไรป๊าป๊าว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการสลับสีให้มันอยู่ข้างเดียวกันปึ๊บนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันสลับได้ทีนี้เขาต้องให้เราใช้สมองคอปเตอร์
สมอง
มีไหม
ไม่มี
<laughs> ให้เราใช้สมองแล้วก็เลื่อนตัวสีให้มันอยู่ข้างเดียวกันพร้อมกันทั้งสองอันเลยเหรอโอ้โหโหดร้ายที่สุด <laughs> ไหนดูดิทำได้เปล่า
ข้างหน้านี่ไงสีม่วงคู่กับสีม่วงนี่ใครรู้บ้างว่าอันนี้มันฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
โอเค
ฝั่งไหนรู้ป่ะฝั่งไหน
ก็ไม่รู้สิฟัง
ฝั่งนี้
อ่าโอเคครับไปดูกล่องต่อไปกันคอปเตอร์
ตรงต่อไปเหรอ
ยังไม่อยากเลิกเหรอดูกล่องต่อไปเถอะ
ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงอยู่ดี
อันนี้ไหม
ฮะ
อันนี้ไหม
เอออันนี้ก็ได้
อ่าดูกล่องใหญ่ก่อนเอากดทำไมจะสับอะไรเหรอ
สับสับสับไอ้นี่
อ่าคอปเตอร์เจาะเลย
เจาะเจาะอยู่
อ่ะมาช่วยกันหนึ่งสองสาม
โอเค สองสาม สี่ถุงจ้าเจ๊โอ๊ยพอแล้ว
เอา
จำ
ลีลาเยอะ
ไอ้ไอ้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอะไรอะ
แว่นขยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
แตกได้เปล่า
แตกไม่ได้หรอกอึ๊บ เฮ้ยเอ้ยเออ
เอ้ยจะโอ้จับดีๆสิจับดีๆอ่า
แตกไม่ได้หรอก เพราะว่าคิดว่ามันคือแว่นขยายนะ
เพื่อนขยายเหรอลำโพงเปล่าทำไมเหมือนลำโพง
อ๋อใช่เหมือนลำโพงเพราะว่ามันมีจุด
เออ ลำโพงหรือเปล่า
ลำโพงแหละ
หรือพัดลม
เพชรเอ่อลำโพง
มาก็ โอ้ไม่
ลำโพง
เดากันผิดหมดทุกอย่างอะคอปเตอร์ ไม่น่าใช่แล้วแหละ
ลำโพง
อ่ะเปิดก่อน
ลำโพง
ปึ๊บ จับเลยปึ๊บอ่า โอเคเปิดดู ผิดด้าน <laughs> อ่าวันนี้มามาสั่งอะไร ไม้แบตหรือเปล่าคอปเตอร์
ลำโพง
ลำโพงเหรอ ไม่ใช่ทั้งคู่เลย
อ๋อ
มันคือ
ไม้ตียุง
<laughs> ใช่มันเป็นที่ตียุง ถ้ามันแตะคอปเตอร์มันจะดูดได้เพี้ย ฮะ อ้าวที่ช็อตยุงไงช็อตคนก็ได้รู้เปล่า <laughs> ยังไม่ได้ใส่ถ่าน เฮ้ยกี่บาทเนี่ย
มันจริง
อืมอ่ะไปดูของชิ้นสุดท้ายแล้วดีกว่าครับคอปเตอร์
สุดท้าย
กล่องสุดท้าย
ก็เป็น หมา
<laughs> หมาอีกแล้วเหรอ
ใช่
นี่มา
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ช่วยกัน จ้ะเอา โอ้นกแก้ว นกแก้ว อยากจังอ่ะ
ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากให้เสียเลยอ่ะ
ไปเล่นที่ไหนมานะ
ไปเล่นที่อู่
ที่บ้านอากงเหรอ
ใช่
แล้วมันก็เสีย
เสีย
ก็เลยซื้ออันใหม่มา
ใช่ไหนมา
ต้องใส่ถ่านอีกหรือเปล่าเนี่ยมีถ่านไหม
ไม่มี
<laughs> อ่ะงั้นรอแป๊บนึงเดี๋ยวคัดก่อน
สวัสดี
เดี๋ยวป๊าใส่ถ่านให้แป๊บนึงนะ ต่อ
สวัสดี
<laughs> ทำไมต้องสะดุ้งด้วย
เยวิเยโดซีโดเยยาซีโดซีโดเยเยวิเยโดซีโดเยยาเยซีโซ
คอปเตอร์ นอกจากมันจะจำเสียงคอปเตอร์ได้มันจะจำท่าคอปเตอร์ได้ด้วยนะเนี่ย
นกแก้ว นกแก้วผมชื่อคอปเตอร์เอง เย้ ได้ มาม่าป๊าป๊า อ๋อ
ป๊าป๊าว่ามันน่ารำคาญไปแล้วนะแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วนะคะพูดตาม เย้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 
วันนี้ดีใจอะไร
เย้
เดี๋ยวใส่ทานก่อน
เย้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกล้องหล่น
เย้ เย้เย้นกแก้ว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  เย้เฮ้นกแก้วนกแก้วเย้เฮ้นกแก้วนกแก้วเย้เฮ้